สั่งงาน AI เท่าไหร่ก็ไม่ได้ดังใจ เพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ AI ทำอะไรก็ได้นะครับ วันนี้เป็นภาคทฤษฎี วันนี้จะพูดถึงเรื่อง Prompt 101 สั่ง AI ให้เทพทำยังไงเนาะ 5 เทคนิคในการเขียน Prompt ให้ AI ทำงานได้ตรงใจเราอะมีอะไรบ้าง วันนี้จะไม่แชร์ use case เนาะ เรามาลงเรื่อง fundamental ของการเขียน Prompt กันก่อน เพื่อให้ทุกคนสามารถเขียนสั่ง AI ได้ดีขึ้น เรามาเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลา โอเค ปัญหาที่พบบ่อย ปกติเราสั่ง AI กันเนาะ ทุกคนที่ใช้ AI น่าจะเคยพบเจอปัญหานี้คือสั่งแล้วไม่ได้ตรงความต้องการเนาะ หรือสั่งแล้วผลลัพธ์ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ่งที่เรานำไปใช้ได้ หรือต้องถามซ้ำหลายครั้งกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่แท้จริงอะไรเงี้ย สาเหตุจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ มาจาก Prompt ของเราอะมันยังไม่ถูกหลักแล้วกัน มันยังไม่ดีพอ มันทำให้เราต้องสั่งหลายครั้ง โอเค งั้นต่อไปก็การเขียน Prompt ที่ดี เราจะได้ผลลัพธ์ที่ดี อันนี้ก็ตรงตัวกันอยู่แล้วเนาะ ตรงตัวอยู่แล้ว Prompt ที่ดีทำให้ AI เข้าใจ เราคิดว่า AI อะ คือเดี๋ยวนี้ AI มันฉลาดมาก แล้วเวอร์ชันหลังๆนี่คือเรา prompt อะไรไปมันก็ค่อนข้างเข้าใจ context เยอะและเข้าใจเรื่องราวเยอะขึ้น แต่จะดีกว่าถ้าเราเขียนให้ถูกหลักมากขึ้น โดยมี 5 เทคนิคนี้ที่ง่ายๆ ไม่ยาก อะ ลองฟังกันดูเนาะ 1 บอกบทบาท 2 บอกรายละเอียด 3 ให้ตัวอย่าง 4 กำหนดรูปแบบ แล้วก็ถามซ้ำแล้วปรับแต่งเนาะ เดี๋ยวเรามาลงทีละอันว่าเป็นยังไงก็ตามตัว ตามที่แบบตรงตัวเลย ก็คือ 1 การบอกเทคนิค บอกบทบาทต่างๆ คือเวลาเราสั่ง AI อะ เราก็จะบอกว่า ปกติเราสั่งอะไรเมื่อก่อนก็คือ เราเป็นนักการตลาดเนาะ อยากเขียนโฆษณา เราก็เลยเขียนไปเลย เขียนโฆษณา AI ก็เขียนโฆษณา AI ก็แบบโฆษณาอะไรนะ เกี่ยวกับอะไรนะ อะไรอย่างงี้ ซึ่งอันเนี้ยการที่บอกบทบาทหมายถึงว่าอะไร เราก็บอกว่าคุณคือนักการตลาดมืออาชีพที่มีประสบการณ์ 10 ปี เขียนโฆษณาจุดๆๆอันนี้คือการ Define Role ก็คือบทบาทต่างๆนะการเราก็บอกเลยเราจะเขียนเว็บเราให้คุณเป็นนักพัฒนาอะไรเงี้ยเพื่อให้ context มันตรงมากขึ้น ต่อไปก็คือเทคนิคที่ 2 การระบุรายละเอียด คือเรายิ่งระบุรายละเอียด AI มากเท่าไรอะผลลัพธ์มันยิ่งตรงมากขึ้นเหมือนจริงๆเราก็ต้องลงรายละเอียดนิดหนึ่งเนาะไม่ใช่แบบอุ๊ยบอกสร้างเว็บไซต์อย่างเช่นตัวอย่างสร้างเว็บไซต์สร้างเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรล่ะเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรนะเว็บไซต์บริษัทเว็บไซต์หางานเว็บไซต์อะไรคือมันมีเว็บไซต์บนโลกเยอะมากๆ AI มันก็ไม่รู้หรอกเราต้องการอะไรก็บอกสร้างเว็บไซต์ร้านกาแฟมี 5 หน้านะ 5 ที่เราต้องการมี Home เมนู About Gallery Contact สไตล์อะไรสไตล์ Minimal สไตล์ Corporate อะไรอย่างงี้ว่ากันธีมเลือกสีได้คือเราระบุรายละเอียดลงไปมากขึ้นไม่ใช่แบบสั่งแค่ว่าสร้างเว็บไซต์เนาะเพื่อให้ AI เข้าใจ context มากขึ้น 3 ให้ตัวอย่างถ้าเรามีตัวอย่างเช่นอย่างเช่นทำเว็บไซต์ให้ตัวอย่างเป็นเว็บไซต์ที่เราอาจจะเป็น ref ได้อะไรอย่างงี้เนาะแต่อย่างในสไลด์บอกว่าให้รีวิวรีวิวอะไรรีวิวร้านกาแฟอะไรเงี้ย output มันก็จะตรงมากขึ้นเนาะว่าเฮ้ยมันแบบให้รีวิวไปประมาณนี้ให้ผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้เพื่อให้ AI เอาไปอ้างอิงได้ว่าเฮ้ย input ประมาณนี้ต้องออกมาประมาณนี้เนาะ ต่อไปถามซ้ำแล้วปรับแต่ง อันนี้ไม่ปรับแต่งแล้ว คือถ้าเราไม่ชอบผลลัพธ์ที่ AI พิมพ์ออกมา เราก็สามารถที่จะแบบบอกเขาเนาะว่าทำให้สั้นลงหน่อย เปลี่ยนเป็นโทนกันเองเนี่ยจะต้อง prompt หลายๆ prompt หน่อย เพิ่มอีก 2 ตัวเลือก คือเราพยายามแบบคุย AI เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้เนาะ อันนี้เรารวมแล้ว อันนี้สรุปแล้วเรารวม 5 เทคนิคที่เราพูดมาเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ 1 บอกบทบาทอย่างเช่น อันเนี้ยผมลองยกตัวอย่างเนาะ คุณคือนักพัฒนาเว็บไซต์มืออาชีพที่เชี่ยวชาญทางด้าน UX UI คือเหมือนมีการ Define Role แล้วบอกบทบาท 2 รายละเอียด สร้างเว็บไซต์ร้านกาแฟ 5 หน้า มี Home เมนู About Gallery Contact สไตล์ Minimal ก็คือบอก define รายละเอียดเรียบร้อย ให้ตัวอย่างอ้างอิงจากสไตล์ Blue Bottle Coffee เปอร์เซ็นต์ Africa ก็คือเหมือนมาให้แบบไปดูตัวอย่างได้เนาะ เป็น ref ได้ 4กำหนดรูปแบบ เรากำหนดได้ว่าอยากให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบไหน ให้ HTML CSS กำหนดรูปแบบ สุดท้ายการปรับแต่งถ้าเสร็จแล้วขอปรับสีฟอนต์ได้อะไรอย่างงี้เราก็ define ไปได้เนาะตรงนี้ ความแตกต่างระหว่าง prompt ที่ดีและไม่ดีแล้วกัน เรายกตัวอย่างให้ อย่างเช่นอย่างเขียนบทความ prompt ที่ดีเขียนบทความ prompt ที่ไม่ดี อันนี้คือไม่ดี ถ้า <laughs> prompt ที่ดี คุณคือนักเขียนมืออาชีพ เขียนบทความเรื่องประโยชน์ของกาแฟ 500 คำ มีหัวข้อ 3 หัวข้อย่อยพร้อมอันนี้คือครบไหม คือแค่เราขยายมาเนี่ยจากการเขียนบทความ เราเขียนบทความเราขยายมาคุณคือใคร ต้องการอะไร ผลลัพธ์เป็นยังไงแค่นี้เป็น prompt ที่ดีแล้วไม่ยาก สร้างโลโก้เหมือนกัน สร้างโลโก้ร้านชื่ออะไร สไตล์อะไรก็ระบุไว้ชัดเจน วิเคราะห์ข้อมูล คุณคือนักวิเคราะห์ วิเคราะห์ยอดขายเดือนนี้ พร้อมแสดงผลออกมาเท่านี้ มีกราฟด้วยนะ มีอะไรก็ระบุได้ แปลภาษาเหมือนกัน แปลภาษาแบบไหนรูปแบบไหนแปลภาษาแบบ casual เป็นแบบ business formal อันนี้เราก็บอกได้เนาะ ก็คือต้องบอกให้ชัดเจน สูตร prompt ที่ดีประกอบด้วยก็คือสูตรแล้วก็คือบทบาท recap อีกรอบนึง บทบาท งานที่ต้องการ รายละเอียด รูปแบบ แล้วก็ข้อจำกัดต่างๆ เราระบุให้ AI ไปได้เนาะ หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาที่เจอบ่อย ถ้าสมมุติเราสั่ง AI เนาะ คืออย่า prompt สั้นเกินไปครับ prompt สั้นบางที จริงๆ AI ในสมัยนี้ฉลาดมากๆเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วมันคือ fundamental อะเนาะ คือเราใส่รายละเอียดไปมากหน่อยจะได้สั่ง AI ได้ตรงมากขึ้น ตรงตามที่เราต้องการมากขึ้นเนาะ คืออย่างเช่น prompt ไม่สั้นเกินไป ไม่บอกบทบาท ไม่กำหนดรูปแบบ อะไรเงี้ย คาดหวังสูงเกินไป อะไรเงี้ย ไม่ให้บริบท อะไรเงี้ย คือสิ่งพวกเนี้ยถ้าเราใช้เทคนิคเบื้องต้นน่ะ มันก็จะช่วยแก้เรื่องพวกนี้ได้เนาะ รูปแบบการเขียน prompt อันนี้คือแบบ advanced อันนี้เป็นแถมนะครับเป็นแถม เราสามารถเขียน chain of thought ได้ chain of thought คือให้คิดทีละขั้น เราระบุแล้วว่า AI ช่วยคิดทีละ 1 2 3 4 5 อันนี้ AI มันก็จะทำงานดีขึ้น หรือ 2 ใช้ few shot learning ก็คือให้ตัวอย่างเลย เราให้ตัวอย่างแบบให้ 1 2 3 4 5 ให้ AI เลียนแบบได้เลยเนาะกำหนดข้อจำกัดต่างๆ ว่าเฮ้ยเรามีข้อกำหนดว่าคุณห้ามใช้นี้ ห้ามใช้คำว่านี้ ห้ามไปเอาสีนี้มา หรือว่าอะไรเงี้ย คือเรากำหนดข้อห้ามให้ AI ได้เลย สุดท้าย personal Persona ไม่ใช่ Personal การกำหนดกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้ AI อะมันละเอียดมากขึ้น รู้ว่าต้องทำอันเนี้ยไปเพื่อใครเนาะ จริงๆนะเป็นที่ขั้นสูงซึ่งเดี๋ยวเราไว้เราลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเอาแบบ basic ก่อนง่ายๆสำหรับการเขียน Prompt ที่ดีสรุปง่ายๆเนาะใช้ภาษาง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนหรอก AI เดี๋ยวนี้ AI ฉลาดมากขึ้นแล้วโมเดลเก่งมากขึ้นแล้วเราใช้แบบภาษาที่ไม่ต้องซับซ้อนเหมือนคุยกับเพื่อนได้เลย แต่อย่างที่บอกคือใช้เทคนิคเบื้องต้น 5 อย่างกำหนดอะไรให้ชัดเจน แล้วก็ไม่สั่งงานใหญ่จนเกินไปเนาะจริงๆถ้าสั่งงานใหญ่มันสั่งเป็น agent ได้ ที่เราใช้บ่อยๆคือ agent เนาะแต่จริงๆอันนี้ fundamental คือเราก็แบ่งงานที่จริงๆเรารู้ว่าแบ่งงานย่อยๆออกมาเนาะก็ได้เหมือนกันก็คือเราลองเขียน prompt หลายๆแบบปกติเวลาผมสั่งอะผมสั่ง ถ้าพี่ชัยนะถ้ามาสั่ง AI หลายตัวสั่ง prompt เดียวนี่แหละ3 AI ไปเลยดูผลลัพธ์มันจะมีตัวที่ดีที่เด่นเราก็จำไว้ว่ารูปแบบการเขียนยังไงหรือว่าเราก็ลองสั่งหลายๆทีถ้าเราใช้ ChatGPT นะมันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะเราสั่งแชท1แชท2แชท3คือลอง3 prompt ดูเราเทียบผลลัพธ์ดูเป็นยังไงเนาะใช้เยอะๆแล้วเดี๋ยวเราเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วถ้าเราได้ prompt ที่รู้สึกว่าอุ๊ยเนี่ย อันเนี้ยคือ prompt ที่ดีแล้วเราก็ต้องจำไว้นิดหนึ่งเอาไปเก็บไว้หรือเอาไปสร้างไอ้ตัว MyGPT ก็ได้ MyGPT สร้างเป็นเหมือนกับว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็น GPT ที่เราสามารถเหมือนกับว่ากำหนดรูปแบบเฉพาะได้หรือสร้าง Gem Artifact ของ Claude อะไรเงี้ยคือทำได้หมดเนาะสุดท้ายเราก็ ปรับปรุง prompt ให้ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่า prompt ดีแล้วเราปรับให้ดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆ feedback มันไปได้เนาะ สุดท้ายแล้วหน้าสุดท้ายสุดท้ายจริง prompt ที่ดีจะได้ผลลัพธ์ที่ดีครับก็คือเทคนิคที่ต้องจำคือ recap นิดนึงก็คือบอกบทบาทระบุรายละเอียดให้ตัวอย่างกำหนดรูปแบบแล้วก็ถามซ้ำแล้วก็ปรับแต่งความ feedback ปรับ improve ให้ดีขึ้นอย่างบอกคือเรื่อง prompt คือเรื่อง fundamental มากๆของการสั่ง AI ครับ AI เริ่มจากการสั่งถ้าพื้นฐานเราไม่ดี มันก็จะยากเรารู้สึกว่าเฮ้ย AI ทำไม่ได้อย่างที่คิดเลยแฮะจริงๆเราก็ต้องวนกลับมาที่ fundamental นิดหนึ่งเนาะไม่ว่าโมเดลไหนจะเก่งอะไรยังไงสุดท้ายแล้ว prompt คือเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ใช้ในการต่อยอดต่อไปครับวันนี้ก็จะประมาณนี้ยังไงถ้าชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะเจอในคลิปต่อไปครับ